ธรรมแท้นานาธาตุ อิทัปภิกเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกัง โยนิโสมนสิกะโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติอีทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอะสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌันติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไปสาธุสาธุสาธุ วันนี้จะมาแสดงธรรม ในหัวข้อปฏิจจสมุปบาทตอนสอง สังขารทำให้เกิดวิญญาณ ตอนนี้ตอนที่สอง สังขารทำให้เกิดวิญญาณ มันเกิดยังไงบ้างนะ วิญญาณมีทั้งหมด89วิญญาณ หรือจิต89ดวงนั่นเอง แต่ต้องเริ่มที่วิญญาณตัวแรกก่อน วิญญาณแรกคือปฏิสันธินะ ปฏิสันธิจิต หรือปฏิสันธิวิญญาณจิตนะ คือเริ่มแรกจิต สืบต่อ มาจากภพชาติที่แล้วเมื่อ ชาติหนึ่งเราใช้ชีวิตมาจนสังขารนั้นหมดอายุขัยของกรรม นะจิตสุดท้ายก็จะเกิดขึ้นเรียกว่าจุติจิต เมื่อจิตนี้เกิดขึ้นจิตก็จะเคลื่อนออกจากร่าง ในภพชาติที่แล้วนั้น เพื่อไปสู่ภพชาติใหม่ ตามกรรมที่เราทำเอาไว้แล้ว เรียกว่ากรรมภพนะ เราก็จะอุบัติขึ้นนะเป็นอุบัติภพ นะในปฏิสันธิจิตแรก อันแรกนะ จากนั้นก็จะมีจิตที่เกิดตามมาอีกนะขณะที่เรามีชีวิตใช้ชีวิตอยู่จนกว่า จะถึงจุติจิตสุดท้ายอีก88ดวง หรือ88วิญญาณ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัว ปฏิสันธิจิต ก่อน นะเริ่มแรกสังขารที่รวมกันที่จะ ได้จิตนี้ขึ้นมาเนี่ยจะมีทั้งหมด เป็นสังขารนามขันธ์ สังขารนามนะ ขันธ์และนามเนี่ย13ดวง13ดวง ตอนนี้เราเกิดเป็นมนุษย์ ด้วย มหากุศลที่เรามาเป็นไว้ในชาติที่แล้ว อย่างหนาแน่นนั้นด้วยศีลห้าที่บริบูรณ์สมบูรณ์ หรือด้วยกรรมบท10ทำให้เราได้เกิด อุบัติภพมาในชาตินี้ เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง อย่างนี้เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง และเหตุที่ประกอบเข้ามานั้นก็จะมี2เหตุและ3เหตุ เป็นเหตุของ โสภณเหตุ มีอโลภะอโทสะอโมหะ ส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วย2เหตุอโลภะอโทสะ ส่วนอโมหะเนี่ยคือผู้ที่มี วาสนาที่จะได้บรรลุธรรม ในขั้นใดขั้นหนึ่ง ในโลกุตตรธรรม เพราะฉะนั้นจิต ที่รวมสังขารทั้งหมด13สังขารหรือ13เจตสิกเนี้ย พร้อมกับเหตุ อีก3เหตุ หรือ2เหตุ ที่เป็น โสภณเหตุ หรือโสภณธรรมนั้น ก็จะทำให้เรา อุบัติขึ้นนะอุบัติขึ้นปฏิสนธิขึ้น ในภพนี้ ภพมนุษย์ภพนี้ที่เรากำลังสืบต่ออยู่นี้ โดยปฏิสนธิจิต ที่ประกอบมาในปัจจัยเรียกว่าปัญจโวกระปฏิสันธิจิต นะ เป็นคนอย่างนี้แล้วก็มีขันธ์ห้า นะ ใช้สังขารทั้งหมดเนี่ย ที่เป็นสังขารนาม13ดวงกับอีก3เหตุหรือ2เหตุ รูปอีกนะรูปอีกนะ30รูป3กลุ่ม นะใน3กลุ่ม30รูป นะ เมื่อเกิด จิตเกิดในปฏิสนธิจิตเนี่ยมันจะเกิดพร้อมกันทั้งรูป นะทั้งเจสิกและก็จิต เจสิกรูปเนี่ยเกิดพร้อมกันที่อุปาทขณะ คืออุบัติขึ้นมาพร้อมกันเหมือนกับผุดขึ้นมาพรวดเดียวเนี่ย ไม่ต้องไล่ลำดับ1 2 3นะ พรวดที่1เนี่ยพร้อมกันเลย นะเป็นสหชาตะ ชาตะปัจจัยเป็นปัจจัยที่เกิดร่วมกันพร้อมกันเลย นะเป็นอย่างนี้ รูปใน3กลุ่มนี้นะที่จะขึ้นมารองรับจิตเนี่ย ก็จะมีอัตยทัศกะ มีอยู่10รูป กายทัศกะที่รองรับเป็นกายของเราตอนนี้ อีก10รูปเรียกกายทัศกะ และรูปที่เกิดมารองรับภาวะที่เป็นเพศชายหรือหญิงของเราอีก10รูป เรียกว่าภาวะทัศกะ แต่จิตเนี้ยปฏิสนธิจิตเนี้ยจะมาตั้งอยู่ที่หัตถยทัศกะ ถึงรูปทั้ง3กลุ่มจะเกิดมาพร้อมกันก็ตาม ว่าขึ้นมาพร้อมกันเนี่ย แต่จิตปฏิสนธิจิตเนี่ยจะมาตั้งอยู่ที่หัตถยวัตถุ นะตรงนี้ ส่วน2กลุ่มนั้นก็ ทำหน้าที่ เป็นกายนะแล้วก็เป็นภาวะไป แต่จิตจะเริ่มตั้งต้นตรงนี้ นี่คือจิตแรกนะที่ต้องใช้สังขารทั้งหมด12 13ดวง แล้วก็อีก2เหตุหรือ3เหตุ นะใน13เจตสิกหรือ13ดวงนั้นมีอะไรบ้างก็มีสัพพจิต7นะแล้วก็มี ปกิณกะอีก6 แต่จิต7ดวงนั้นก็มีผัสสะเจตสิกเจตนาเจตสิก สัญญา เจตสิก เวทนา เจตสิกเอตกตา เจตสิกมนสิการะเจตสิก และ ชีวิตตินตริยะเจตสิก นี่7ดวงที่เป็นสัพพจิตที่เป็นจิตในจิตที่มันจะเกิดพร้อมกับจิตทุกจิตนะจิตในเนี่ยนะหรือจิตเดิมเนี่ย นะแล้วก็ปกิณกะอีก นะปกิณกะอีก6ดวง นะก็จะมีวิตกะเจตสิก วิจาระเจตสิก นะแล้วก็มีฉันทะเจตสิกวิริยะเจตสิกปิติเจตสิกและ อธิโมกข์นะอธิโมกข์เจตสิก นะรวมทั้งหมด13ดวงนะครับ2เหตุหรือ3เหตุ เนี่ยประชุมกันขึ้นมานะรวมกันแล้วก็เกิดเป็นการปฏิสนธิ ได้จิตมาแล้วได้จิตมาเป็นจิตพื้นเพื่อจะทำงานต่อ เพื่อให้กรรมได้ทำงานต่อ นะซึ่งจะต่อไปที่ รูปนามนะก็จะเป็นกระบวนการที่ จิตจะทำงานนะแล้วจะหาทวารหาช่องทาง เพื่อที่ให้กรรมนั้นนะที่มันอัดแน่นมาอยู่ในจิตนั้นนะใน อนุสัยหรือในบารมีที่ ระบบชาติที่เราเกิดมาแล้ว นะเราได้ทำงานหรือทำกรรมต่างๆเอาไว้เนี่ย มันก็จะถูกเก็บใน รูปและนาม ในรูปและนามเนี่ยคือภวังค์จิตนะ ก็จะทำงานอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นก็จะมีมโนทวารที่ทำงาน ปรับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า ทวารอีก5ทวารนั้นยังไม่ปรากฏ เพราะร่างกายเรายังไม่สัพยะ ยังไม่สมบูรณ์ ที่จะออกมาจากท้องมารดา จึงจะใช้ทวารอีก5ทวารได้ ในช่วง9เดือนนั้นนะจิตก็จะทำงานอยู่งี้ นะจนกว่ามัน จะมีร่างกายที่สมบูรณ์ถึงจะ สัพยะออกมาเป็น เด็กทารก นะจากนั้นก็จิตต่างๆตาหูจมูกลิ้นกาย ก็จะเกิดขึ้นในอีก10จิต แต่ขณะที่เกิดที่ใจนะ มันก็ใช้ได้ทั้งเท่าไหร่แล้ว79ดวงแล้ว79จิตแล้วที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนั้น หมุนเวียนเปลี่ยนกันอยู่นั้น โดยที่เราไม่รู้นะ เราไม่รู้เพราะเรายังเป็นดวงจิตที่อยู่ในท้องมารดาอยู่ นะแต่จิตทั้งหมด79ดวงทำงานอยู่แล้ว หมุนเวียนกันตรงนั้น นั้นเราวิญญาณเหล่านั้นนะ ที่มันเกิดจากสังขารต่างๆที่มันไม่เท่ากัน ในจำนวนของจิตในจำนวนของเหตุที่ใส่ลงไปนั้น มันก็สร้างให้จิตแต่ละดวงต่างไม่เท่ากัน คำว่าสังขารทำให้เกิดวิญญาณ ในปฏิบัติตอนที่2นะซึ่งต่อไปก็จะเป็นตอนที่3วันนี้ก็เห็นสมควรแก่ธรรม ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากคำพระศาสดา เอาไว้ให้แก่ ลูกศิษย์ทั้งหลาย ลูกทั้งหลายได้นำไปเป็นข้อคิด ตัสสะไมหังภิกขเวอปมาตาทิกตาโพธิอปมาตาทิกโต อนุตตรักโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เรา ถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรักโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ขอลูกศิษย์ทุกคนลูกๆทุกคนและผู้ที่สนใจใคร่ในธรรมทุกผู้ทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญ ในพระธรรมของพระศาสดาด้วยกันทุกผู้ทุกคนเทอญสาธุสาธุสาธุ